หนึ่ง ร่วมกิจกรรมการไปยื่นหนังสือคัดค้านการทำลายระบบยุติธรรม ร่วมกับตัวแทนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปส และประชาชนคนดี รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ครั้ง ณ หน่วยงานราชการต่างๆ เช่น กระทรวงยุติธรรม โรงพยาบาลตำรวจ สำนักอัยการสูงสุด ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช กองบัญชาการกองทัพเรือ กระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศ กรมราชทัณฑ์ กระทรวงการคลัง และรัฐสภา สอง รับทำรายการสด เสวนาการรักษาขบวนการยุติธรรม และชนะระบอบทักษิณด้วยสาธารณโภคี เปิดเผยข้อมูลความจริงในรายการ คปท.ทอล์ก โดยจิตอาสา และการบรรยายธรรมะแท้ เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้จริง โดยดอกเตอร์เจเพชรกล้าจน อาจารย์หมอเขียว สาม สร้างชุมชนคนดีสาธารณโภคี ณ เชิงสะพานชมัยมรุเชฐ ถนนพิษณุโลก กรุงเทพมหานคร จิตอาสาเริ่มทยอยพักค้าง ตั้งแต่คืนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และติดตั้งเต็นท์จำนวน สิบห้า หลัง ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกพรรค จิตอาสา และประชาชนคนดี พักค้างในพื้นที่ชุมนุมประมาณ สองร้อย กว่าท่าน ซึ่งในวันนี้การลงหลักปักฐานมั่นคงขึ้นเป็นลำดับลำดับ มีฐานงานต่างๆดังนี้ สามจุดหนึ่ง โรงบุญและโรงครัว กองทัพธรรม มีการผลิตอาหารและแบ่งปันแจกอาหารฟรีทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ให้กับสมาชิกในชุมชนที่กินใช้ร่วมกันกับส่วนกลาง และที่แจกฟรีให้กับประชาชนทั่วไป มีสมาชิกพรรค จิตอาสา ศิษย์เก่า และนักเรียนสัมมาสิกขา จากบวรต่างๆ เช่น ราชธานีอโศก สันติอโศก ปฐมอโศก ลานนาอโศก และแพทย์วิถีธรรม หมุนเวียนกันมาทำประกอบอาหารเพื่อการแบ่งปัน บวรละประมาณ เจ็ด วัน สามจุดสอง ฐานที่พัก ติดตั้งเตียงนอนสองชั้น บนบริเวณพื้นที่ชุมนุม ซึ่งนำมาติดตั้งเป็นที่ตั้งของโรงบุญ อาหารมังสวิรัติ และที่ทำงานไปด้วย ชาวชุมชนอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน ประหยัดและเรียบง่าย ฝึกฝนการกินน้อย ใช้น้อย ตั้งตนอยู่บนความลำบาก อย่างเบิกบาน ได้ตามฐานจิตของแต่ละท่าน นอกจากนั้นได้ช่วยกันสร้างความปลอดภัยให้กับชาวชุมชน สร้างกำแพงกระสอบทราย ด้านติดถนน จิตอาสาไปช่วยกันบรรจุทรายใส่กระสอบ และขนมาจากบ้านจิตอาสาจังหวัดชลบุรี